สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่ามาอีกแล้วครับพี่น้อง พามา กินกับข้าวแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ ของแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องมายั่วพี่น้องอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอ่อนซ้อนหลายครับมื้อนี้สำหรับวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันครับอาวทิดหล่าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งว่าอาวทิดหล่าได้หยังสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ครับผม ไปเลยครับนี่โอ้ยผักหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปลาเผาปลาเผาพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> ปลาเผาเป่าผาพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว มื้อนี้พากันลงมติแล้วก็กับทีมงานว่าโอเคเอากินปลาเผากันก็ตามนั้นเลยพี่น้องครับ แล้วก็นี่ครับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มแบบหวานน้ำจิ้มแบบเผ็ดครับมีเบิดครับผักกับเหมาสวนมาคือเก่าครับ ผักเหมาสวนมาตามนั้นเลยพี่น้อง แต่ว่าเส้นสิหน่อยอยู่เอาว่า ผมซื้อว่าเส้นสิหน่อยอยู่พี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันครับอาวทิดหล่าครับมื้อนี้ กับทีมงานอาวทิดหล่ามื้อนี้ครับ ของแซ่บ ของแซ่บ ของแท้ <laughs> ของแซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเลย โดนๆกินเทื่อนึงรับรองว่าสุดยอด ของอร่อยครับ ก็สิบ่ได้ถ่ายอันกินให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องก็สิถ่ายแบบถ้ากับข้าวโชว์ยั่วๆพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน <laughs> ตามสไตล์อาวทิดหล่าครับ เนื่องด้วยพื้นที่เฮามันบ่เพียงพอครับก็เลยเอาตามนี้ซะก่อนครับเอาตามแบบ ให้เบิ่งกับข้าวแซ่บๆซะก่อนพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับอาหารแลงครับมื้อนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะ รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนเพราะว่ามันบ่ได้กินโดนพี่น้อง <laughs> เอาผมมีหยังหลายได้เอาก็สิ ประมาณนี้ครับถ่ายกับข้าวแซ่บๆเบิ่งก็สิมื้อนี้ก็จะมีอย่างเดียวครับมีปลาเผาอย่างเดียวครับตัวใหญ่เด้อเอาถ่ายอยู่ไกลพี่น้องคุณน่ะ ถ่ายไกลๆก็ตัวใหญ่แล้วครับ <laughs> ชุดใหญ่ชุดใหญ่มื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเลย มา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 แซ่บๆนำกันเด้อ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับพี่น้องกันเสียงเพลงทั้งนอกมันดังแห้งไหมโอ้โหว่ามันลอยเข้ามาบ่ <laughs> เสียงเพลงดังแห้งบ่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้อาวทิดหล่าก็เสียไว้สักนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาวทิดหล่านำเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาได้เคิ่งทางแล้วประมาณ500กว่าคนแล้วพี่น้อง <laughs> จังใดก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe อาวทิดหล่านำนะพี่น้องเด้อ สำหรับที่นี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ